สวัสดีวันหยุดนะคะทุกคนพบกับพิมมี่สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้ท่ามกลางอากาศเย็นๆหิมะกำลังตกโปรยปลายนะคะทุกคนค่ะ <laughs> พิมพ์กำลังจะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้เพื่อนพิมพ์จะมาเยี่ยมคนหนึ่งหรือสองคนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเขาบางคนคนหนึ่งเขายังไม่เปลี่ยนใจนะ <coughs> เราจะทำปาร์ตี้หมูกระทะกันปิ้งย่างกันบาร์บีคิวกันเล็กๆที่บ้านของพิมพ์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของเตรียมของนะคะพวกเนื้อสัตว์แล้วก็พวกผักผลไม้อะไรพวกนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็อาทิตย์นี้หิมะตกไม่หยุดสักทีเลย ไม่หยุดสักวันเลยนะคะ พิมพ์ก็ต้องลุยออกไปอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมกันเลยค่ะ จริงๆแล้วทางรัฐบาลตุรกีนี่เขาประกาศให้ยกเลิกการใส่แมสแล้วนะคะ ที่ตุรกีนะคะ ทุกคนเป็นข่าวสารใหม่นะ แต่ว่าเวลาพิมพ์ไปตลาดหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่พิมพ์ก็ยังจะต้องใช้อยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยและความเคยชินเนาะสองปีกว่าแล้วอะค่ะทุกคนค่ะ ถุงผ้าพร้อมกระเป๋าตังค์พร้อมนะคะทุกคน ลูกชาย อะไรลูก ดิส นิสครับจะ <laughs> แม่ไปตลาดอยู่กับย่านะ อือหือ ดูรถพี่เอ คืนเดียว <laughs> How many darling? <laughs>
Ah. No.
อือหือหิมะเดือนมีนาทุกคนจ้ะยังตกไม่หยุดเลยนะตอนนี้ ดูพ่อแกคีนรถ อือฮึหิมะก็ลงตลอดค่ะทุกคนค่ะ พิมพ์ก็เดินลุยไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> โอ้ย
Yok.
อืมหิมะก็ลงนิดหน่อยนะคะเนี่ย เห็นไหม snow coming
Come, come again.
ซื้อเดี๋ยวซื้อกีวีสักหน่อยนะคะ โลละสิบสี่เทนะ เลือกได้นะคะ สวยๆเลย นี่อันนี้กี่กิโล Kaç kilo darling
Ha?
Bu
One half
กิโล ครึ่ง
fourteen lira. This one one half same
อืม
nineteen lira. Ama bu test güzel.
อืมเดี๋ยวแต่เจ้าเรื่องงานนี่พิมพ์ก็เอาไส้กรอกอันนี้นะคะ อร่อย นี่ ที่นี่ก็มี ซี พี ขายเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะ ทิชชู่เปียก กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคน จ่ายตลาดมา วันนี้พิมพ์ทำบัวลอยด้วยนะคะทุกคน เป็นบัวลอยสามสีนะ สงสัยส้มมาแล้วค่ะทุกคน ได้ยินเสียงออดแล้วนะคะ เป้งมาแล้ว <laughs> บ้าหอบฟาง
นู่นข้างล่างหิ้วไม่ไหวเอา
อ่ะเดี๋ยวเจ๊ลงไปเอา เดี๋ยวให้เฮียเอาขึ้นมา
อยากจะห้าม
นี่มาดามส้ม โอ้ ของกินเยอะแยะ วันนี้พี่ขอทำคลิปหน่อยนะคะ
อ่า
ไม่มีคลิปลง YouTube เลยเดือนนี้
อันนี้ปลาปลาหมึกนะทำเป็นแพ็คอย่างเงี้ยกุ้งก็จะทำเป็นแพ็คอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้น้ำจิ้มซุกี้เจไม่
อืม ปิ้งย่างเราพร้อม น้ำโอเลี้ยง
วายค่ะวายจิบเบาๆเบา
<laughs> คนท้องนะบอยวาสันวะ วันนี้กินกันสองคนสมาชิกไม่มาวันนี้มาบ่อยวาสันวะ
จะย้ายมาอยู่บูซ่าแล้วผัวบอก ไม่ต้องอยู่แล้วเกมบิก
<laughs>
แรงมันดังรัว
ใส่ผักมันจะได้หวานหวาน
เจ๊ไปได้มาอีกแล้วเหรอ
อืม เต็มกระทะเลยพี่น้องจ๋า
เอาอะไรนะ
เอาอะไรนะ เดี๋ยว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 เจ๊เอาถ้วยน้อย
อืม
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้เนาะ อันนี้น้องส้มทำเอง
ซีฟู้ดเหรอเจ๊ซีฟู้ดไปกินกับกุ้งได้นะ
เออ ซีฟู้ดของพิมพ์ตำ เอาไหมเดี๋ยวพี่แบ่งอีกถ้วยนึงไปทางนู้น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้
เอาไหม
อยู่ในตู้ก็มี
กินกับกุ้ง คนท้องเขาไม่กินเยอะปลาหมึกนะ สุกละ เจ๊กุ้งสุกเราย่างใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะ
อืม อาจารย์ไหนนะ
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ก็ได้แล้ว
เอาทิชชู่ซับ
เพราะถ้าแห้งมากมันไม่อร่อย
ซีฟู้ดผสมอันนี้อร่อยเด้อ
ใช่ใช่หนูจิ้มดูแล้วแซ่บ
โอ้โห
ไก่คนที่หนูสั่งอะไรกับเขานะเขาบอกโอ้ขึ้นราคามากเลยว่างั้น
อือหือ
ก็เอามาทำลูกชิ้นที่หนูสั่งบะหมี่เกี๊ยวกับแก
โหกุ้งเยอะมากพี่น้องจ้า ดีน้ำซุปดิ
ยัง
อร่อยไหมครับ หวานไหมส้มชิมยัง
บ้านในซิมให้ร้านกินเห็นหน้าแล้วก็คือสิผสมหรอกนะ
อืม อืม
เปรี้ยวไหม
ส้มก็กินสิเจน่ะ
เนาะ
อร่อยไหมลูก You like it? อืมหอม ใส่เค้กเนี่ยทำเค้กอร่อย
หอมหอม
ซีฟู้ดข้างๆด้วย จุ้งเผา จุ้งเผา เอาเปียโทโซนไปกับสิบาท
ลูกชายก็สิบ่หิวนมคิดฮอดแม่ดอกเด้อบัด
ถ้าได้ไปนะไม่หิวหรอก
ถ้าได้ไปเนี่ยเอ้ย
หาวครับ กินนมวันละสามสี่รอบเอง ไม่ค่อยกินกินเดี๋ยววิ่งวิ่งมาแล้วก็วิ่งไป กินพอได้ดูด เดี๋ยว เสร็จวันเกิดจะจริงจังละ จะลด จะบังคับจริงจังละ
ไอ้ตัวนึกเก่าล่ะ
อืม มาสองขวบแล้ว นมบ่มีประโยชน์หรอก อาหารมีประโยชน์กว่า ให้กินนมขวดเอา
เอาแล้วน้ำเดือดแล้ว
เออ ใส่น้ำมันหอยนัวหน่อย เอาไก่ตัวเองชอบเนี่ยเอาไปเนี่ย ไก่ขาวๆ
โอ้เยอะแยะอะไรทั้งในเจเจจัด <laughs> เริ่มเกี่ยงกันแล้วค่ะ เออ กินบ่ได้ได้ดอกปิ้งย่างหังมักเผ็ดแท้ บอกใคร
ปลาหมึกปลาหมึก
บอกใครลงบ่
ลงใส่ดิบ่ ลงที่ละ สุกี้ เคลียร์ลงเลย เออ ไป เห็ดหอม เอามาขี่ให้แต่พี่คือบัน
ใส่กรอกมาก
อ๋อ
แต่ไก่เราก็กินไก่
ไก่นุ่มนะครับ นี่อันนี้ก็นุ่มแดงๆนี่หมักเหมือนกันแค่ใส่ผงปาปริก้าเฉยๆให้สีมันแดงเฉย
มันแซ่บอันไหนหนูกินแต่นั้นน่ะหนูก็ที่ ให้เช็ดอันดำๆออกให้เจ๊ก่อน
เช็ดออกง่ายดีเนาะ
เจ๊เอาไก่เจ๊ขึ้นอันหนูจะเอาดำๆออกให้ ชิ้นหนึ่งออกชิ้นหนึ่งออก อันนี้เอาปึ๊บ
จุ้งค่ะจุ้ง
เช็ดตอนร้อนๆอ่ะมันจะออกแต่ถ้าเราตอนเย็นแล้วมันไม่ออก
อันนี้ดูอะไร
รูระระบายน้ำลงไงพวกมันหมูมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เช็ดข้างล่างบ่
มันถอดออกได้ถอดออกข้างล่าง มันมีที่รองข้างล่าง แล้วก็ถอดออก
เตาน้ำตรงกลางดีกว่าไอ้น้ำตรงข้างเนาะ
เนาะ
อืม
ต้องขางห่อนไหม
ตรงกลางมาย่ามันไหลลงมาไหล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 ลง
อายถือเข้า
อิ่มอิ่มอิ่ม สามีไม่มาช่วยเลยเนี่ย
บัดนั้นสิตำบักหุ่งน้ำยาข้าวปุ้นน้ำเส้นก็เฮ็ดมาแล้ว เอาลงใส่ระบาดทอง
<laughs> กินสองคนมันส่งพอแสบเนาะ
แซ่บคือเขา
อืม
อันนี้ปิ้งย่างมันกินได้หมด
บ่เบื่อเนาะ
อืมมาเบื่อ
มาพี่น้องพี่น้องมากุ้งอย่างไรเลย
กินผู้เดียวก็กินแม่อยู่บ้าน กีวี
น้องซีเจกินกีวีของโปรด
เบาๆแล้ว
ส่วนนี้คือบัวลอยนะคะทุกคน เมนูล้างปากนะคะ บัวลอยสามสีไม่ได้ใส่ไข่นะคะ ไม่ค่อยชอบกิน ไม่ชอบบัวลอยไข่หวาน ชอบบัวลอยแบบนี้นะคะ นี่ทำเองนวดแป้งเองนะคะ อือฮึ อืม ก็อิ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้พิมพ์กับเพื่อนก็กำลังเอนนะคะ พักผ่อนกันดูหนังกันไปนะคะ เมนู ปิ้งย่างวันนี้ก็แบบจุกๆไปเลย ตบท้ายด้วย บัวลอยแต่ไม่มีไข่หวานนะคะทุกคนคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้พิมพ์ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย